อีกหนึ่งโจทย์การบ้านสำคัญของรัฐบาลก็คือการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะคะ
อืม
จนทำให้มีชาวนาลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาออกมาประท้วงเรียกร้องบอกว่าขอให้แก้ปัญหาเรื่องของราคาข้าวตกต่ำหน่อย
ครับ อา
ล่าสุดนะคะก็มีการแก้ไขเรียบร้อยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะสั่งการกรมการค้าภายใน ให้หามาตรการช่วยเหลือชาวนาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ พร้อมกับเตรียมเปิดจุดรับซื้อข้าวเปลือกในพื้นที่จังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อดึงราคาข้าวเปลือกให้มันเพิ่มขึ้นอีกสักประมาณ 100-200 บาทต่อตันค่ะนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้สั่งการให้กรมการค้าภายในเร่งจัดประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด ซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐของกระทรวงเกษตรและพาณิชย์ รวมทั้งภาคเอกชนอยู่ในคณะกรรมการคณะอนุกรรมการชุดนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะร่วมกันพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาราคาข้าวนาปรังที่ได้รับผลกระทบด้านราคาข้าวในตลาดโลกในวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์นี้จะมีการประชุมกันค่ะ โดยนายพิชัยระบุว่าราคาข้าวที่ตกต่ำช่วงนี้เนี่ยมาจากสถานการณ์ที่ประเทศอินเดียเขากลับมาส่งออกข้าวมากขึ้น
อืม
ประกอบกับการที่ประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ลดการนำเข้าข้าว ก็เลยทำให้ข้าวไทยได้รับผลกระทบไปด้วย โดยกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งเตรียมมาตรการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาก่อนนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.พิจารณาเพื่อให้ได้ข้อสรุปโดยเร็วที่สุดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้เตรียมจัดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ยาวจนถึงเมษายนปีนี้ เพื่อที่จะดึงราคาข้าวเปลือกให้สูงขึ้นในพื้นที่เป้าหมาย 8 จังหวัดค่ะ ก็คือที่อ่างทอง สุรินทร์ สิงห์บุรี พิษณุโลก สุโขทัย พระนครศรีอยุธยา อุบลราชธานี และนครราชสีมานะคะ โดยโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกก็จะช่วยดันราคาขายข้าวของเกษตรกรให้ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ 100 ถึง 200 บาทต่อตัน อันนี้เนี่ยเป็นมาตรการเร่งด่วนเลย ส่วนมาตรการระยะยาวเนี่ยก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของพันธุ์ข้าวนะคะ
ครับ อืม
ตอนนี้ที่มันมีปัญหาราคาข้าวตกต่ำไม่ใช่ปัญหาในประเทศนะ แต่เป็นปัญหาจากการที่ประเทศคู่ค้า
อืม ใช่
เขาลดการนำเข้าข้าวลง
อา
แล้วก็ประเทศคู่แข่งอย่างอินเดียเนี่ยก็ส่งออกข้าวได้มากขึ้น
โอ้โฮ ส่งออกเพิ่ม อืม
ค่ะ
ครับ